สวัสดีครับพี่น้องผู้ไทย พี่น้องผู้ลาวชาวไทยชาวลาวแล้วกันพี่น้องทั่วโลกครับมื้อนี้โตโต้โสนแย้มมากินข้าวคือเก่าครับพี่น้อง มากินตำมะฮุ่งคือเก่าครับ ตำมะฮุ่งแล้วก็มีต้มเนื้อแล้วก็มี ปลานะครับปลาตัวนึ่ง ปลาตัวนึ่งตำมะฮุ่งแล้วก็ ต้มเนื้อนะครับมากินหลายคอยตำมะฮุ่งพี่น้อง ได้ตำมะฮุ่งแล้วก็ได้ ต้มเนื้อ ร้านบ้านนาพาเพลินคือเก่าพี่น้อง แซ่บเด้ ต้มเนื้อสูตรบ้านนาพาเพลินพี่น้อง ต้มเนื้อโง เขาเอาเนื้อดีๆครับพี่น้องมาต้ม บรรยากาศนี่แบบ โคตรดีเลยกลางทุ่งนาพี่น้อง อืม ต้มเนื้อ อืม มื้อนี้สั่งข้าวสวยมากิน ข้าวสวยมากิน ข้าวหอมมะลิคือ แบบ ปลานี่สงสัยได้ห่อเมื่อ อืม อืม รสชาติดี ดีมาก อืม อืม ตำมะฮุ่ง บ้านนาพาเพลินแกใหญ่ มากินตลอดหลัง โนมาเกาะ แซ่บพี่น้อง แนวกิน กินผู้เดียวก็แซ่บคือเก่า กินหลายคนก็แซ่บ ผักก็คือหลายหลายครับ ผักก็คือมาหลาย โอ้ พี่น้องไอ้แซ่บเด้ ปลานี่สงสัยค่อยได้ห่อเมื่อ เบิ่งละ แต่ แต่มะฮุ่งเนี่ยโอ้ย คักปานเนี่ย อืม ปลาตัวใหญ่ นี่แหละพี่น้องป้องไป มากินน้ำเดียวครับ ปลามาอยู่ว่องนี้ดีกว่าเนาะอืม ตำมะฮุ่งคือเก้าเดี๋ยวผัก ผักเอามากับตำมะฮุ่ง ผักหลายเด้ ใบบัวบกเนาะ กินแก้ซ้ำใน <laughs> ผักนอกบ้านคอยห้อง พื้นห้องใบบัวบก ผักนอกบ้านคอยห้องก็ตำมะฮุงก็ได้ ม้วนม้วนม้วนแล้วก็ กินซะ อืม อืม บรรยากาศเริ่มหอนแล้ว อืมกินเป็นเพิ่งๆ ร้านเป็นเพิ่งๆทางกะสี สดต้ม ต้มเนื้อ อืม อืม พี่น้องผ่านไปผ่านมา จังหวัดสุรินทร์นะแวะได้เลยพี่น้อง ร้านมะนาวพาเพลินครับ อืม อืม ค่อยมากถึง ตำบักหุ่ง มีเสือประแดก กินคู่ข้าวก็ได้ตำบักหุ่ง ผัก ปลาว่า ผักเอาเนื้อปลานิลมาห่อ เนื้อปลานิล มื้อนี้ก็ก่อนเรากินข้าวก็โทรหาคุณยายละโทรหามีละ อืมหายายสะอาด โทรหาภรรยาคุณตุตะ อยู่ทางนครพนม กินข้าวแล้ว อ๋อ โอ้กินเอาเลยเนาะมันเนี่ย ห่อผัก อืม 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 กินข้าวกับ มาฟังคนเว้าพื้นเดี๋ยว
เราต้องมีคนรู้ใจ
อืม
หายากนะครับเดี๋ยวก็นั่งบวมโน่นบวมนี่
แซ่บ ข้าวเราบ้าพี่น้อง พี่น้องป้องป่าย สด ว่าเฮาของว่าสูตร ผู้ไทยบ้านคอยของว่าสูตร ผู้ลาวว่าสด สดน้ำแกง อะไรว่าสูตร สูตรโกโก้ อืม อืม บุ้ง เขาฮ้องว่าบะบุ้งสายตา สายตากว้างไกล อืม พี่น้องกินแล้วบ่หลังเขา โตโต้สโนยามากินเนอะ มีทาเพื่อได้กินข้าว ท้องเธอเดียวเท่านั้นแล้ว ท้องมันกินข้าวเนาะเนาะ จำ จำตำมะฮุ่ง อืม แซ่บกว่าดอกกระเด้พี่น้องเอ้ย แซ่บจนเลียซอก แซ่บคือแซ่บจนเลียซอกพี่น้องเอ้ย แซ่บจนเลียซอก ตำมะฮุ่ง คัก แต่แนะนำพี่น้องครับ แนะนำ เอฟ ซี ถ้าผ่านมาจากวัดสุรินทร์ แวะมาเลยบ้านนาพาเพลิน ครับเชฟเพลิน เพิ่น ตำบักหุ่ง อืมครับ สุรินทร์กินเพลินก็แซ่บ อืม แซ่บคักแซ่บหลายแซ่บแห้ง จนยานสางมากินนำหมดแล้ว เนาะ ขอบคุณครับ